สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมพบกับช่อง DB Toy Model วันนี้เช่นเคยนะครับวันนี้จะมารีวิวงานจับฉลากเอ็มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ เป็นชุด Extreme Saiyan นะครับผม ชุดนี้สเกลจะค่อนข้างใหญ่นะครับสามสิบ บวก ความสูงนะครับผม ตัวนี้เป็นร่างวัน A นะครับ เป็น Son Goku ร่าง Ultra Instinct นะครับผมหรือว่าอัตตนิยมนะครับ หน้าหน้ากล่องมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ด้านข้าง เป็นด้านหลัง ข้างหนึ่ง อ่านี่ด้านบนนะครับผมตัวนี้ผมก็มีตั้งนานแล้วแต่ว่าจะเอาลงคลิป ให้หมดเลยตัวที่มีเก่าๆนะครับผม ข้างในก็จะเป็น ถาดพลาสติกนะครับผมรองส่วนขาแล้วก็ อันนี้ปิดส่วนหัวนะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าจะเป็นสองส่วนนะครับ มีส่วนตัวแล้วก็หัวมาให้แล้วก็เป็น ก้อนค้ำนะครับผม อ่าก็จะมาในท่ายืนหันข้างนะครับ ตัวนี้ของผมจะยืนค่อนข้างยากนะครับ ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่า มันต้อง ยึดกาวไอ้ยึดฐานให้มันแน่นๆนะ แต่อยู่ในลักษณะนี้ ยืนเอียงคอมองอย่างเงี้ยครับ ว่าความสูงก่อนเลย ประมาณสามสิบสามเซนนะครับ จากพื้นถึง ปลายผม เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องสักแป๊บหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ว่ายืนท่าค่อนข้างแปลกนะครับ ตัวอื่นจะยืนหน้าตรงแต่ตัวนี้จะยืน ยืนตรงแต่ว่าหันหน้าไปอีกทางเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะอยู่ในร่าง Ultra Instinct นะครับผมจะเป็นสีเงินเงินอย่างนี้หรือว่าที่ ชอบเรียกกันว่าร่างหัวงอกนะครับอันนี้ ก็จะไม่มีเสื้อนะครับจะเป็นตอนต่อสู้กับจินเลนนะครับเสื้อขาดหมดแล้ว ตามตัวก็จะมีแผลร่องรอยจากการต่อสู้นะครับแต่เขาไม่ได้ไฮไลท์นะครับ จะเป็นรอยขีดขีดขนๆอย่างนี้ <coughs> กางเกงก็ ขาดนะครับ อันนี้ปั้นค่อนข้างเหมือนเลยครับข้างในก็ ประมาณนี้นะครับ มีลงไฮไลท์ลงเงา ตามปกติครับ รุ่นนี้ทำมาออกมาสเกลค่อนข้างสูงใหญ่นะครับ แต่ปัจจุบันสเกลประมาณนี้เริ่มหายากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกโบลี่พวกนั้นนะครับ แต่ตัวโกคูตัวอื่นๆหรือว่าเปจิต้าอะไรเงี้ยแต่ประมาณยี่สิบห้าเซนแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกัน สเกลประมาณนี้คือราคากำลังไอ้นี่เลย <coughs> คุ้มราคาเลยตัวสูงมาก ในชุดนี้ก็จะมี โกจิต้า เฮ้ยโกจิต้าบูแล้วก็โกจิต้าธรรมดาผมดำนะครับแล้วก็จะมี เวจิโต้บูแล้วก็ last one จะเป็นกุน ยู ไอ ตัวนี้นะครับแต่ว่าเป็นผมดำนะครับผม เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Yeah. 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 Yeah.